คุณแพงตั้งใจ ไม่ พบหน้า มึงอยู่ไหนกันเล่านา ไอ้คุณเครื่อง พักทับอยู่ที่นี่
เราได้ก้าวพง
ตรวจดูให้เรียบร้อย ถ้าใครมาบอกกูด้วย
จะสยบ ลบลาย ไม่เหลือ ต้องราบคาบราบไม่เคือง จงเชื่อใจ
ขอบใจมากแสนลำพอง
พระเจ้าค่ะพระองค์
เดี๋ยว
เข้ารางวัลหน้าเวทีเลยครับขอบคุณนะครับ
ครับ
สำหรับเจ้าของรางวัลนะครับที่มอบให้กับพระเอกน้องเอ็ดของเราครับ หลังจากเล่นเรื่องเจริญศักดิ์สองคืนบอกปวดเอวไปหมด ขอบคุณนะครับขอเวลากันสักนิดนึงครับเอามารับรางวัลน้ำใจจาก บ้านบุญหลวงนะครับแฟนคลับบ้านบุญหลวง
เป็นยังไงบ้างพี่ พี่แสนลำพอง
ว่ายังไง
ไม่เห็นจะมีใคร ออกมาต้อนรับพวกเราเลยแสดงว่า
ขอบคุณครับ
คงหวาดกลัวพระองค์ท่านขุนแผนอย่างแน่นอนเลยพี่
ขอบคุณครับ แป๊บหนึ่ง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการดี ถ้าพวกชาวเมืองไง นั่นเกรงกลัวบุญบารมีพระองค์ท่านศึกครั้งนี้เห็นทีคงไม่ต้องเปลืองแรงหรอกน้อง
ใช่เลยพี่
มามา
โอ้โห
นี่
ทหารหน้าตาหล่อๆทั้งนั้นเลยเว้ย
เอ้า เป็นใครกันเนี่ยป้า
ครับ
เข้ามายังไง
เออเดี๋ยวรอสักที่
เฮ้ย
สักครู่
เออสักครู่ ถวายบังกะโลเพคะ
เฮ้ย บังโคม
อ๋อบังโคม
เออ
มองฉันขี้ทูต มา
มีหรือไงล่ะฮะที่ทูตมีแต่ราชทูต
อ๋อราชทูตเหรอเพคะ
พูดจาตะกึกตะกักเป็นใครเนี่ยฮะ
อ๋อหม่อมหม่อมฉันเออเออราชทูตพาองค์หญิงเชียงทองมาขึ้นเฝ้าเพคะ
เชียงทองเป็นใคร
เออพระราชธิดาของพระองค์ท่านขุนเครือเพคะ
ลูกไอ้เครือ
เพคะ
เออดีไปนำไอ้เชียงทองมาสิวะ
เพคะ
ลูกไอ้เครือจะมาขึ้นเฝ้ามันหมาย
มีเรื่องอะไรกันพระองค์
เรียบร้อยดีใช่ไหมเรียบร้อยเพคะ
มันยังไงกันวะ
พาตัวเข้ามา
เออ
หม่อมชิ้นเชียงทอง ธิดาแห่งเสด็จพ่อขุนเครือ ขอคารวะเจ้าขุนแผนนักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งกวานพะเยาด้วยเบคะ
เจริญสุข เงยหน้า เชียงทอง
ว่า
ชัดเลยฝ่าบาท
โอ้โหชัดเลย กินแบบมะขามเปียกยิ้มเลย
นี่หรือที่ดัง คุณเครือ
หม่อมฉันเองเพคะ
เธองามเรือ อุสา ฟังจากสำเนียง เสียงวาจา ฟังแล้วหวานกว่าหลายเท่า
พระองค์
โอ้โห
เธอนอบน้อม ถ่อมตัว
ประทับข้างบนก่อน
แสดงว่า
รู้ซะด้วย
กลัวคุณแพ้
แต่ดูไม่ค่อยมีแรงเลย
น้องพูดโดนใจ พี่อย่างแรง
ร้อนน้อย
เธอจึงหมด ระแวงวอนเวา
นั่นแน่
ฟังสำเนียงเสียงเจือยแจ้ว รักน้องเขาแล้วเต็มเป่า
เก็บอาการหน่อยไม่ใช่ค่ะฝ่าพระบาท
สวย สวยมาก
พระองค์
สวยจัง
หลักฐานทนโทษ
เชียงทองขอบังคม องค์พระบรม คุณแพง ผู้เลิศลากว่าทุกแห่ง น้ำคุณแพงเหลือเล่า ที่ดาเมืองไง ได้เห็น ก็นับ ว่าเป็นผู้ตัว ขอเจ้าคุณเครือ ยอมกลัวขอยอมตัวเข้าเฝ้า ขอพึ่งบารมีคุณแพง อยู่ใต้แสง ร่มเงา ถวายบังคมด้วยเพคะ เนื่องด้วยตอนนี้ เสด็จพ่อขุนเครือ ยอมสวามิภักดิ์ต่อพระองค์ท่าน สักครู่นะเพคะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
พระองค์
ขอบคุณแม่นิดนะคะขอบคุณค่ะ
ว่ายังไงพระองค์
สวย
สวยพระเจ้าค่ะ
สวยมากไหม
สวยมากพระเจ้าค่ะพระองค์
อืม
ฝ่าบาท
ขอบคุณค่ะ
พระองค์ชอบไหมพระเจ้าค่ะ
พระองค์
ก็ ชอบอยู่วะต้องลองคุยกัน
เนื่องด้วยตอนนี้
ทหาร ทหารหล่อจริงเลยเชียว
นี่ห้าม
เสด็จพ่อขุนเครือ ยอมสวามิภักดิ์ ต่อพระองค์ท่านจึงให้หม่อมชื่อเชียงทองมาเชิญเสด็จพระองค์เข้าไปรับมอบเศวตฉัตรผู้ปกครองแผ่นดินเมืองงายสืบต่อจากเสด็จพ่อขุนเครือไปค่ะ
ดีแล้วเชียงทอง เจ้ามาเชิญข้าถึงที่ ไม่มีการสู้รบแบบนี้ก็ดีทหารของเจ้าจะได้ไม่ต้องล้มตาย ว่าแต่มาชวนข้าข้าไม่ไปก็น่าเกลียดเชิญ
ขอบพระทัยเพคะพระองค์ท่านถ้าอย่างนั้นเชิญเสด็จได้เลยนะเพคะ
ไปเลย
หม่อมฉันเตรียมรถตู้เวฟายไว้แล้ว
เรานั่งเอาผาด
อ๋อเอาผัด
ขนาดแกยังสวยเลยเนี่ยคนเนี้ย
เชิญเสด็จเพคะ
เฮ้ยไป
ไปพระองค์
เดี๋ยวหม่อมฉันจะดูแลเป็นอย่างดีอุ้ยทหารเยอะจังเลยเว้ย
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับ